เฮ้ย คลิปแนวนี้น่าเล่นน่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการตัดต่อคลิปแบบนี้เพื่อมาเรียกยอดวิวกันดีกว่าจ้า เริ่มจากการตั้งกล้องถ่ายคลิปกันเลยดีกว่าจ้า เป็นคลิปถ่ายที่เราโยนรองเท้าขึ้นไป หรือจะโยนอะไรก็ได้ค่ะ แล้วแต่เราสะดวก ถ้าโยนพลาดก็โยนใหม่ค่ะ โยนจนเราพอใจ โยนให้ได้ตำแหน่งที่ต้องการ พอได้คลิปแล้วเปิดแอป CapCut ขึ้นมาเลยค่ะ กดเครื่องหมายบวกเลือกโปรเจกต์ใหม่ เลือกไฟล์วิดีโอที่เราเตรียมไว้ขึ้นมาค่ะ ได้คลิปแล้วเลื่อนหาตำแหน่งที่เราโยนรองเท้าขึ้นไปในจุดที่เราต้องการค่ะ จิ้มที่คลิปหนึ่งครั้ง แล้วเลือกฟังก์ชันแบ่งฉากค่ะ กดเลือกคลิปที่เราไม่ได้ใช้งาน แล้วกดลบเลยค่ะ ทำแบบนี้ทั้งข้างหน้าและข้างหลังเลยนะคะ เราจะใช้เฉพาะส่วนที่รองเท้าหมุนๆอยู่ด้านบนพอค่ะ พอได้คลิปมาแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งค่ะ จากนั้นเลื่อนหาฟังก์ชันคัดลอกค่ะ กดฟังก์ชันคัดลอกรัวๆไปเลยจ้า เอาให้ได้ความยาวที่เราต้องการเลยนะคะ ได้ความยาวที่เราต้องการแล้วกดบันทึกคลิปนี้เก็บไว้ก่อนจ้า กดเครื่องหมายบวกเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ เลือกคลิปต้นฉบับหนึ่งคลิป แล้วก็เลือกคลิปที่เราหมุนหมุนรองเท้าเมื่อกี้เอาไว้อีกหนึ่งคลิปค่ะ จิ้มที่คลิปรองเท้าหมุนหมุนหนึ่งครั้งค่ะ จากนั้นเลื่อนหาฟังก์ชันภาพซ้อน สังเกตดูนะคะว่าคลิปรองเท้าหมุนหมุนจะเลื่อนลงมาอยู่ด้านล่างค่ะ กดค้างที่คลิปค่ะ แล้วเลื่อนหาตำแหน่งที่รองเท้าขึ้นไปหมุนอยู่พอดี ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วกดฟังก์ชัน Mask ค่ะ เลือกวงกลมค่ะ จะมีวงกลมสีเหลืองขนาดใหญ่อยู่ในคลิปของเราค่ะ กดที่ลูกศรปรับขนาดตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ ปรับขนาดตามต้องการแล้วกดที่เครื่องหมายถูกด้านล่างได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้คลิปสนุกๆเอาไว้เรียกยอดวิวกันแล้วค่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ